Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็จะทำ Pick a Card ค่ะ ในหัวข้อ ทำไมคนคนนั้นเขาถึงนิ่งเงียบใส่คุณนะคะ แล้วอีกนานไหมนะคะ กว่าที่เขาจะแบบ take action นะคะ นะคะ เขาจะมีการ take action ไหมนะคะ ที่เขาเงียบกันไปนิ่งกันไปกับคุณเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีสามกองให้เลือกนะ กองแรกจะเป็นกล่องสีเหลืองนะคะ กองที่สองสีม่วง กองที่สามสีฟ้านะคะ ก็ถ้าเลือกกันได้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ เป็นกล่องสีเหลืองนะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงนิ่งเงียบใส่คุณนะคะ แล้วเมื่อไรเขาถึงจะมีการ take action นะคะใบแรก Six of Swords นะคะ ใบต่อมา Temperance นะคะ Tower สามเหรียญค่ะ Queen of Wands นะคะ King of Swords เด็กถือถ้วย King ถือถ้วยนะคะ King of Cups ค่ะ The Magician Knight of Swords ใต้สำรับเป็นสองเหรียญนะคะขยับนิดนึงนะ คนคนนี้ถามว่าทำไมเขาถึงต้องนิ่งเงียบใส่คุณนะคะ คือคนคนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้เหมือนเขากับคุณมีปัญหากันอยู่หรือเปล่าคะ น่าจะทะเลาะกัน น่าจะมีมีปากเสียงกันนะคะ นะคะ คุณอาจจะเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างกระทันหันเลยนะคะ คู่นี้จบแบบกระทันหัน หรือคุณอาจจะไปจับได้บางสิ่งบางอย่างแบบกระทันหันนะคะ เขาคนนี้ก็เลยรู้สึกว่าที่เขาเงียบไป เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาจะต้องตัดสินใจเหมือนกับ move on ไปจากตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นคุณกับเขาก็ความรู้สึกมันยิ่งแย่ต่อกันนะคะ นะคะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณกับเขาอาจจะชอบใช้อารมณ์กัน ใช้คำพูดอะไรที่ไม่ค่อยดีใส่กันนะ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมุทะลุนิดนึงนะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ย เป็นคนที่มีอีโก้ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ เขาอาจจะค่อนข้างที่แล้วตัวคุณเอง คุณก็เป็นคนดูแบบมั่นอกมั่นใจอะค่ะ เป็นคนเก่งเหมือนกัน เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีความคิด เป็นคนที่เหมือนกับทำงานเก่งทั้งคู่อะ มีความเก่ง มีความแบบ มั่นใจในตัวเองทั้งคู่อะค่ะ แล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันเหมือนกับมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่ากันน่ะ คนหนึ่งมีความรักให้มากกว่า อีกคนหนึ่งดูน้อยกว่าน่ะ เด็กถือถ้วยกับคิงถือถ้วยเนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็อาจจะมีความแตกต่างกันเรื่องของความคิดนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของอายุนะคะ ที่เวลาคุยกันอะไรกันก็แบบเหมือนกับมันไม่ค่อยมีความ balance กันสักเท่าไหร่อะนะคะเนี่ย เพราะว่ามีไพ่ Temperance มา เหมือนความสัมพันธ์เนี้ย จริงๆแล้วถามว่ารักไหม รักค่ะ แต่ความรักนี่มาเป็นอันดับรองกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกคุณกับเขานี่มาอันดับแรกเลยคำพูด อารมณ์แบบต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันทั้งคู่ ต่างฝ่ายต่างมองว่าฉันมีดีนะคะ คุณก็มีดีอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นปัญหาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยกลายเป็นเหมือนว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ต่างฝ่ายต่างเอาชนะกัน อีกคนนึงก็ไม่ยอมนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะวนๆเวียนๆกันอยู่แบบนี้แหละค่ะ ไปๆกลับๆรักๆเลิกๆ เดี๋ยวทะเลาะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวก็ร้ายนะคะ คือ move on เป็นวงกลมอะค่ะ คู่เนี้ยไปไหนจากกันไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่ตอนนี้ move on กันไปก็จริง คนคนนี้นะคะ ที่เขาเงียบไปหายไปนิ่งไปก็เพราะว่าเขาทะเลาะกับคุณนั่นแหละค่ะ คุณน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็คือมีความรักให้กัน แต่ก็แสดงออกอีกอย่างหนึ่ง ไม่แสดงความรักกันเท่าไหร่ คู่นี้มันเลยมีความรู้สึกแบบ มันไม่ค่อย balance กันนะคะ นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าขอแบบ move on ไปก่อนนะคะ ไปจากตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะระงับสงบสติอารมณ์ตัวเอง แล้วก็สงบสติอารมณ์ของคุณด้วย ไม่อยากปะทะ ไม่อยากทะเลาะนะคะ แต่คนคนนี้นะ เมื่อคุณและเขาใจเย็นเมื่อไหร่ เดี๋ยวเขาก็จะหาทางกลับมาวนเวียนในชีวิตคุณอีกนั่นแหละค่ะนะคะ ถ้าคุณถามว่าเขาจะมีโอกาสแบบกลับมาพูดคุยไหม มีค่ะ เขาจะมีโอกาสกลับมา take action แล้วก็อาจจะเร็วด้วย เพราะคู่คุณอาจจะทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะค่ะ แต่อย่าพยายามมองว่าเป็นเรื่องปกตินะ แล้วท้ายที่สุดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมันแก้ไขไม่ได้ มันกลายเป็นพังจริงๆวันใดวันหนึ่งนะคะ แล้วคุณจะเสียใจกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นอะไรตอนนี้ที่ปรับตัวเข้าหากันได้ แก้ไขกันได้ ก็ลองคุยกันหันหน้ามาปรับตัวกันนะคะ อย่าให้มันพังไปมากกว่านี้นะคะ นี่ก็คือเป็นความรู้สึกนะคะ ของคนที่เขาเงียบไป ทำไมถึงเงียบ เขาเงียบไปเพื่อที่เขาจะไปสงบสติอารมณ์ <laughs> นะคะ คุณหรือเขาก็ได้มีพลังงานคนเกิดธาตุลม มิถุนตุลกุม ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ลัคนาธนูได้ เอ้ย ลัคนาราศีธนูได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็วนเวียนกลับมาค่ะ วนๆเวียนๆกันอยู่แบบนี้ค่ะ move on เป็นวงกลม <laughs> คู่นี้นะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ คุณจะต้องพยายามแบบคิดบวก มองบวก อ่ะ กลับมาครั้งนี้นี่ wedding กันเลยนะจ๊ะ นะคะ มีโอกาสนะ ต้องบอกว่ามีโอกาสนะคะ ในบางคู่บางคนเท่านั้นนะคะ Worth waiting for นะคะ มันคุ้มค่าที่จะรอ Let your friend help you นะคะ คือบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกัน หรือบางคนอาจจะให้เพื่อนมาเป็นตัวช่วยในความสัมพันธ์นี้ เพราะคนคนนี้ค่อนข้างมีอีโก้ คุณก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ แล้วคนคนนี้ก็ค่อนข้างมีชั้นเชิงอะ ไม่ค่อยแสดงออก ทั้งๆที่ก็รักนะคะ อีกสำรับหนึ่ง No นะคะ Communicate clearly นะคะ Big happy change นะ และ there's something better นะคะ เดี๋ยวชีวิตคุณก็กำลังจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วนะคะ ในอนาคตนะ พยายามคิดบวก มองบวก คิดแต่เรื่องดีๆ มองแต่เรื่องดีๆนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังเป็นไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการให้มันเป็น ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะอาจจะยังดูมองไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์นี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาหมดแหละค่ะ มันไม่มีอะไรที่มันเป็นไปดั่งใจเราทุกอย่างหรอกนะคะ คุณต้องหยุดการคาดหวัง คุณต้องหยุดการควบคุม control นะคะ แล้วคุณก็ต้องหันมาเปลี่ยนตัวคุณและตัวเขาก็เช่นกันนะคะ มันถึงจะประคับประคองไปกันได้ แล้วที่สำคัญคุณทั้งเขาและ เอ่อ ทั้งเขาและคุณจะต้องเป็น เป็นคนที่มีบุญวาสนาต่อกันจริงๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้เนาะ เป็นคู่กันนั่นแหละค่ะ ถึงจะสามารถที่จะกลับมาเป็นนะคะ คู่ชีวิตกันได้ มาแต่งงานกันได้ คุณกับเขาเนี่ยจะต้องเน้นในเรื่องของการพูดคุยสื่อสารนะ communicate clearly เนี่ย เหมือนกับคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องคู่เนี้ย คุยกันประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวทะเลาะลบลากันอีกแล้วนะคะ จะต้องพยายามมีคน คนหนึ่งร้อนอีกคนหนึ่งก็ต้องพยายามเย็น ไม่งั้นมันก็จะพังอยู่เงี้ย มันก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ มันเสียเวลาชีวิตอะค่ะคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู inner message นะ ใบแรกนะคะ ความห่างไกลไม่เคยพรากใจฉันไปจากคุณนะคะ โปรดจงเชื่อใจฉัน อยากให้เราเข้าใจกันมากกว่านี้ ทะเลาะ โอ้ ตายแล้ว เห็นไพ่ inner message ใบนี้ขอขำนิดนึงนะ คู่เนี้ยนะ อื้อหือ ทะเลาะกันแค่ไหนฉันก็ยังรักคุณ เนี่ย ชอบทะเลาะกันคู่เนี้ยนะคะ ฉันเลือกไม่ได้นะคะ อีกประโยคนึง ถ้าฉันเปลี่ยนไปคุณจะรับได้ไหม นะคะ อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดละค่ะนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องอนาคต มันเป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปคาดหวังอะไรมากกับอนาคตที่ยังจับต้องไม่ได้ แต่เราจงทำปัจจุบันให้มันดีเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวอนาคตมันก็ดีตามเองเนาะ ประมาณนี้นะคะ อย่าทะเลาะกันนะคู่เนี้ยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพังนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จนะ ฝาก ซับสไครบ์ และแชร์ให้ก๊อฟด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูกองที่สองกันนะคะ เป็นกล่องสีม่วงนะ มาดูกันว่าทำไมเขาถึงเงียบใส่คุณนะคะ ทำไมถึงเงียบถึงนิ่ง แล้วเมื่อไหร่เขาจะมีการ take action นะคะ มาดูกัน ใบแรกนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ สองดาบนะคะ สิบดาบ เก้าเหรียญ เจ็ดถ้วยนะคะ คิงถือไม้เท้าค่ะ คิงถือถ้วย สิบถ้วย หกเหรียญนะคะ และสี่ถ้วยนะคะ ใต้สำรับเป็น The Magician ค่ะ อ่ะ คนคนนี้นะคะ ทำไมเขาถึงเงียบใส่คุณ ทำไมเขาถึงเงียบนิ่งเฉยไปกับจากคุณนะคะ เหมือนตอนนี้เวลาเนี้ยนะคะ เขากำลังอยู่ในช่วงของการคิดการตัดสินใจ เขากำลังรู้สึกแบบเบื่อหน่ายชีวิตซังกะตาย ชีวิตเขารู้สึกว่า มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องตัดสินใจนะคะ บางคน นะคะ ต้องบอกว่าบางคนนะ บางคนเขาอาจจะติด คอมมิตเมนต์ อาจจะมีเรื่องของครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่เป็นแบบมีลูกมีเต้าเป็นสามีภรรยากัน หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของพ่อแม่พี่น้องญาติอะไรแบบอย่างเงี้ยได้ นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ครอบครัวมาขยายไพ่สิบดาบ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นเหมือนกับคนคนนี้ต้องเลือกทางสองทางคนสองคน สถานการณ์สองสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเป็นตัวแปร แม้กระทั่ง คนคนนี้นะคะ บางคนอาจจะ เอ่อกำลังไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการทอง หรือคุณกับเขามีความแตกต่างกันในเรื่องของการเงินการทองเกี่ยวกับ ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีความมั่นคง คอยดูแลช่วยเหลือ support อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นผู้รับอะค่ะ อีกคนหนึ่งเป็นผู้ให้ นะคะ แล้วทีนี้คือมันก็เลยเหมือนกับว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่เนี่ย คิงถือไม้เท้ากับเด็กถือไม้เท้านะคะ เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกว่า ความคิดทัศนคติมุมมองหรืออะไรหลายๆอย่างที่มาเป็นตัวแปรทำให้คุณและเขาอะค่ะ มันเลยเกิดปัญหากัน ครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่เห็นด้วย หรือบางคนคุณกับเขาอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว มีลูกมีเต้าเป็นภรรยา เป็นสามีกันแล้ว แต่ความคิดทัศนคติมุมมองไม่ค่อยเหมือนกัน นะคะ อีกคนนึงก็ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ อีกคนนึงก็จะมีความเป็นเด็ก หรืออายุเท่ากัน แต่มีความคิดวุฒิภาวะที่แตกต่างกัน นะคะ ซึ่งคนคนนี้ตอนนี้เหมือนเขาเองเขาก็กำลังเครียด กำลังเจ็บปวด กำลังเสียใจนะคะ ตัวคุณเป็นตัวคุณก็ได้นะ สลับพลังงานได้ นะคะ แล้วเขากำลังรู้สึกว่า เขาเบื่อหน่ายไปหมดเลยตอนนี้ เขารู้สึกว่าชีวิตเขามันดูแบบ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายเลยที่เขาจะต้อง จะต้องเลือก จะต้องคิด จะต้องตัดสินใจ ซึ่งเขาก็ตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี นะคะ บางคนตอนนี้สถานะคุณกับเขาอาจจะต่างฝ่ายต่างอยู่เป็นโสดนะคะ นะคะ แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน ทำเงิน ทำมาหากิน นะคะ บางคนคนคนนี้ก็เหมือนกับว่า ตอนเนี้ยเวลาเนี้ยไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินเรื่องเงินชนิดที่แบบว่าอย่างหนักอะค่ะ นะคะ เพราะเขามองว่าเขาอาจจะเจอปัญหา นะคะ ในเรื่องการขาดสภาพคล่อง นะคะ เกี่ยวกับภาวะการภาวะการเงินก็ได้ บางคนเขาเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจอาจจะมีปัญหาก็ได้ นะคะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน หรือเรื่องสุขภาพที่เขาจะต้องใช้เงินค่อนข้างมาก นะคะ หรือคุณก็ได้นะที่มีปัญหาแล้วเขาจะต้องมาคอยช่วยคอย support คุณอะไรประมาณเนี้ย นะคะ มันเลยทำให้มันค่อนข้างมีปัญหาในครอบครัวหรือมีปัญหาในความสัมพันธ์ เลยทำให้คนคนนี้เขารู้สึกว่า ตอนเนี้ยเวลาเนี้ยนะคะ เขาขอเวลาที่แบบนิ่งอยู่กับตัวเอง เขา เขายังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าเขาจะจัดการกับปัญหานี้ยังไง แต่ถามว่าเขารักคุณไหมอะ เขารัก นะคะ แต่ณเวลานี้เขายังรู้สึกว่าเขาต้องอยู่กับตัวเองก่อน เขายังไม่สามารถที่จะเอาตัวเองออกมาจาก ความเครียดเหล่านี้ได้ ออกมาจากสิบดาบสองดาบได้ เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าขอให้เขาไป รวบรวมแบบ สติสมาธิความคิดทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ก่อน จัดการแก้ไขปัญหาเจ็ดถ้วยเนี้ยหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินให้ได้ก่อน เขาก็เลยยังไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของความรักตอนนี้เท่าไหร่ เพราะเขาจะต้องเคลียร์ปัญหาให้เรียบร้อย นะคะ แล้วเขาถึงจะมีการที่จะ take action บางคนอย่างที่ก๊อฟบอกอะค่ะนะคะ อาจจะติดติดปัญหาเรื่อง commitment ด้วยนะคะ มันเลยกลายเป็นว่าเขาก็ไม่รู้จะเลือกแบบไหนจะเลือกทางใดหรืออาจจะติดปัญหาเรื่องงาน งานที่มากมาย งานที่แบบเยอะจนเขารู้สึกว่ามันเครียดไปหมดนะคะ ตอนนี้เขาก็เป็นสิบดาบอะนะคะ ไม่รู้จะแก้ไขยังไง มันเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคะในชีวิตเขานะคะ สิบถ้วยขยายสิบดาบ เขาต้องการที่จะให้มีความสุขนะในความสัมพันธ์เนี้ย อยากที่จะสร้างครอบครัว อยากที่จะมีความมั่นคง แต่ก็ยังทำไม่ได้ เพราะเขาก็มองว่าเขายังไม่มีมีแบบความสามารถพอ หรือเขายังไม่มีพละกำลังที่จะไปตัดสินหรือเคลียร์ energy อะไรแย่ๆตอนนี้ได้อะค่ะนะคะ แต่แน่นอนว่าคนคนนี้อาจจะต้องใช้เวลานะคะ แต่เขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีมากๆนะ คนคนนี้เป็น magician เป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้เก่งอะ เดี๋ยวเขาจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ แต่เขาจะต้องอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ นี่ก็คือเป็นพลังงานของเขานะ คือให้คุณรู้ว่าเขายังคงรักคุณ เท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะ ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีคนเราต้องการอยู่ในพื้นที่ตัวเองอะค่ะ คุณก็ต้องปล่อยนะคะ ปล่อยให้เขาไปเคลียร์ปัญหาเขา ส่วนคุณก็เคลียร์ความรู้สึกคุณ เคลียร์ปัญหาของตัวคุณไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ คุณหรือเขาก็ได้มีพลังงานคนเกิดธาตุไฟนะคะ มีนก็เอ่อเมษสิงห์ธนูค่ะ ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรืออาจจะเป็นธาตุดินก็ได้นะ กันพฤษภมังกรเป็นได้ทุกธาตุละค่ะ แต่ที่เด่นชัดเลยคือเอ่อไฟน้ำนะคะที่เด่น มาดูไพ่ Oracle นะคะ ใบแรกเนี่ยไพ่เงินขึ้นมาแล้วนะคะ Finance and Careers นะ บางคนก็อาจจะมีปัญหากันในเรื่องเงินตอนเนี้ยนะคะ มากๆเลย To Love นะคะ ก็เป็นรักแท้คุณนะ Let go of control issue และ Healing Family issue เนี่ย ตอนนี้เหมือนกับบางคนเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว เป็นครอบครัวกันแล้ว แต่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ทำให้ต้องใช้เงินในการรักษาสุขภาพเยอะก็เป็นได้นะคะ Let go นะคะ Reconsider Wait และ Perfect Timing คือตอนนี้ถ้าคุณกับเขานิ่งเงียบกันไปต้องปล่อยไปก่อนนะคะ เอาตัวเองออกมาจากปัญหาตรงนั้นก่อน เอาออกมาจากความความรู้สึกอะไรที่มันเครียดตอนนี้ก่อน เพราะต่างคนต่างเครียดแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นยิ่งแย่ ความสัมพันธ์จะยิ่ง มันจะยิ่งรู้สึกแย่ต่อกันนะคะ เพราะยังไงถ้าคุณเป็นรักแท้กันเนี่ย เป็น true love กันนะคะ ยังไงเดี๋ยววันหนึ่ง perfect timing เมื่อถึงเวลาที่ดี ถึงเวลาที่เหมาะสม คุณทั้งคู่ก็ได้กลับมาฮีลกัน มามีความสุขร่วมกัน นะคะ ไม่ว่าคุณกำลังคิดอะไรทำอะไรก็ลองค่อยๆพิจารณาดูนะคะ ค่อยๆไตร่ตรองนะ reconsider เนี่ย คุณจะต้องค่อยๆพินิจพิเคราะห์นิดนึงอย่าตัดสินใจเร็ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาหมดแหละค่ะ นะคะ คุณก็ต้องดูเหตุและผลด้วยว่า เหตุและผลที่แท้จริงอะ คู่ของคุณที่ต้องเงียบกันไปมันเกิดจากอะไร อาจจะต้องหันหน้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหานั้นจะดีกว่า นะคะ ไม่ต้องไปควบคุม control อะไรที่มันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้แบบที่มันเกินความ ความสามารถของเราอะ ควรปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แต่ถ้าอันไหนที่ต้องช่วยกันแก้ไขได้ก็ต้องหันหน้ามาคุยกันนะคะ มาดู inner message กันนะ คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดนะคะ เกลียดการโกหกหลอกลวง กลับมาได้หรือเปล่า คือจริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นทุกอย่างให้กับเขาได้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นคนรัก เป็นภรรยา เป็นสามีอะไรอย่างเงี้ย อยากให้เราค่อยๆเรียนรู้กัน I want you and I need you เขาต้องการคุณมากนะคะตอนเนี้ย ขอเวลาสร้างความมั่นคงให้ตัวเองก่อนนะ เนี่ยนะคะ เหมือนเขายังไม่พร้อมอะ แล้วก็กำลังขาดสภาพคล่องอย่างหนักเลยนะคะ คนคนนี้ คุณกับเขาอาจจะมีการช่วยเหลือดูแลกันเรื่องเงินเรื่องทองกันมาก่อนด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองนี้ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ ทั้งคุณและเขาเลยนะ แล้วก็ขอให้มีความสุขสมหวังสำเร็จฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูกองที่สามกันนะคะ เป็นกล่องสีฟ้านะคะ เรามาดูกันว่า <coughs> ทำไมเขาถึงนิ่งเงียบไปนะคะ แล้วเขาจะ take action ไหมนะ เร็วๆนี้นะคะ มาดูกันใบแรกนะคะ Justice ค่ะ Death The World นะคะ The High Priest นะคะ The Wheel of the Year ค่ะ Queen of Pentacles นะ <clears throat> The High Priestess ค่ะ สองเหรียญ Knight ถือเหรียญนะคะ และ King of Wands นะคะ King ถือไม้เท้า แปดถ้วยค่ะ กองนี้สถานะคุณกับเขาเลิกกันแล้วหรือเปล่าคะ จบกันไปแล้วหรือเปล่าเอ่ย นะคะ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าใครคนใดคนหนึ่งติด commitment หรือใครคนใดคนหนึ่งอาจจะ เอ่อ เป็นคนทางไกลนะคะ เป็นรักทางไกล เป็นรักออนไลน์ เป็นรักที่แบบยังเป็นไปไม่ได้ ยังเป็นความรักที่มันยังถูก ยังอยู่ในความลับ ยังเป็นความรักที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ มันยัง มันยังไม่ถูกต้อง มันไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมอะค่ะนะคะ หรืออาจจะเป็นความรักที่แบบ <coughs> อาจจะต้องแบบเหมือนก็รู้กันอยู่สองคนแล้วความสัมพันธ์เนี้ยไปๆมาๆกลายเป็นแบบว่ามันจำเป็นที่มันจะต้องเดินจากกันไปหันหลังให้กันไปมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยอมแพ้แล้วในความสัมพันธ์นี้ไม่ทนแล้วไม่รอแล้วไม่อยู่ในสถานะนี้แล้ว นะคะเพราะอีกคนนึงยังคงดูแบบมีคุณค่าอีกคนนึงต้องกลายเป็นคนในความลับนะคะคุณไปสลับพลังงานกันเองนะ เลยกลายเป็นว่าอาจจะเป็นคุณที่ตัดสินใจแบบเดินหันหลังจากความสัมพันธ์นี้ นะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาได้ไป มีความสุขกับใครอีกคนหนึ่งก็เป็นได้เช่นกันนะคะคนคนนี้เป็นคนที่แบบไปๆกลับๆรักๆเลิกๆในชีวิตคุณมาหลายรอบแล้วแล้วคุณเองคุณก็มีความรู้สึกว่า ทำไมคุณถึงแบบ คุณก็ให้อภัยเขามาตลอดนะคะแต่ตอนนี้เวลานี้เหมือนกับคุณคุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาละมันหมดความอดทนแล้วมันถึง จุดสิ้นสุดของความอดทนน่ะนะคะคุณเลยเลือกที่จะจบ นะคะคุณไม่ต้องการเป็นคนในความลับของใครคุณไม่ต้องการที่จะให้เขามา มองว่า คุณเป็นคนที่แบบไม่จำเป็นต้องเปิดเผยก็ได้มันดูไม่มันมันดูเหมือนคุณไม่มีคุณค่าค่ะ นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบความสัมพันธ์ฉาบฉวยอาจจะมีรักไปเรื่อยเปื่อยนะคะดูเป็นคนเจ้าชู้เหมือนกันนะเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนขยันแต่ก็เป็นคนมีเสน่ห์ นะคะอาจจะมีคนมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้เขาอยู่ไม่ขาดสายแต่คุณกับเขาเนี่ยโชคชะตานำพาให้มาเจอกันนะคะคุณกับเขามีวาระ ที่จะต้องมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันจะต้องมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรือคุณจะเป็นคนที่เป็นคนในความลับก็ได้หรือบางคนนะคะเขาอาจจะไม่ได้ติดคอมมิตเมนต์อะไรหรอกค่ะแต่เขาไม่ได้ให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้เขาไม่ยอมเปิดเผยตัวตนคุณให้ใครได้รับรู้เพราะความที่เขายังคงต้องการที่จะ ทำตัวเหมือนแบบเป็นอิสระเป็นโสดนะคะไม่มีพันธะภาระผูกพัน นะคะมันเลยกลายเป็นว่าคุณไม่โอเคอ่ะคุณก็ต้องการความรักที่แบบได้ความชัดเจนได้ความจริงจังจริงใจความมั่นคงจากคนคนนี้ต้องการการเป็นครอบครัวต้องการเป็นความรักที่มันสมบูรณ์แบบบางคนเป็นรักออนไลน์ที่ยังไม่สามารถที่จะมาลงเอยกันได้มีแต่การรอคอยนะคะคนคนนี้เวลาแบบ เวลาเหมือนกับเวลาเหงาก็นึกถึงคุณเวลามีใครก็ เอนไปทางนั้นเอนไปทางนี้อะไรแบบประมาณนี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณรู้สึกว่า คุณดูไม่มีคุณค่าเลยตอนที่คุณอยู่กับเขาอะนะคะเหมือนกับมันไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์เนี้ย นะคะและเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาทำผิดต่อคุณน่ะแล้วเขาก็เลยแบบ ไม่มีหน้าที่จะมาคุยกับคุณไม่มีหน้าที่จะมาขอโทษคุณแต่ถามว่าในใจเขาอะ คิดที่อยากจะขอโทษคิดที่อยากจะให้อภัยเอ่ออยากจะขอโทษอยากจะขออภัยจากคุณไหม อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนไหม เขาอยากนะคะ อยากให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาเองเขาก็ได้แต่รอโชคชะตาเช่นเดียวกันในตอนนี้ เพราะเขาก็คิดว่าเขาไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ในขณะนี้ เพราะสถานการณ์มันมันเลวร้ายกว่าที่เขาคิด คือมันถึงขั้นที่แบบมันเลิกกันแล้ว มันจบกันแล้ว เขาไม่เคยคิดว่าคุณจะตัดเขาอะค่ะนะคะ เพราะเขาอาจจะได้รับโอกาสจากคุณในหลาย ๆ ครั้งแล้วนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำร้ายจิตใจคุณไม่รู้กี่ครั้งเลิกกันไปกี่ครั้ง พอเขากลับมาคุณก็ให้โอกาสเขาแบบเนี้ยนะคะ คุณก็ยังซื่อสัตย์มั่นคงต่อเขา เขาก็เลยรู้สึกว่า การที่ครั้งเนี้ยนะคะ ที่คุณหันหลังไปจากความสัมพันธ์นี้เลิกกันไปเนี่ย เขาก็ไม่ได้รู้สึกดีนะคะ เขาก็รู้สึกผิด เขาก็อยากที่จะให้โชคชะตาเนี่ยทำให้คุณทั้งคู่ได้มีโอกาสกลับมาแก้ไขกันนะคะ แต่เพียงแค่ตอนนี้เวลาเนี้ยเขาก็อาจจะต้องยอมปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ ในแบบที่มันควรจะเป็น เพราะสถานะคุณทั้งคู่เนี่ยมันเป็นไพ่เลิกไพ่หันหลังกันไปแล้วอะค่ะนะคะ ทีนี้ถามว่าเขาจะ take action ไหมนะคะ ในเร็วๆเนี้ยก๊อฟคิดว่ามีโอกาสที่เขาจะ take action แล้วความสัมพันธ์ของคุณนะมันเป็นในเรื่องของโชคชะตา คุณจะต้องรอกงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนไปเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะ ที่คุณทั้งเขาสามารถที่จะแบบถึงเวลาที่ได้วนมาบรรจบกันเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะ คนคนนี้ถึงจะมีโอกาสกลับมาขอโทษคุณกลับมาขอโอกาสคุณทำให้มันถูกต้อง เป็นไนท์ถือเหรียญขยายไพ่พระนะคะ ตอนนี้เวลานี้ก็อาจจะต้องปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นไปก่อนเนาะ ไม่ต้องไปเครียดนะคะ เพราะว่ามีไพ่สองเหรียญเนี่ยเขาก็วนเวียนอะกลับมาอีกอยู่ดีนั่นแหละค่ะ move on เป็นวงกลมนะคะ สองเหรียญขยาย the world เหมือนกับมันก็จะวนเป็นวงกลมแบบอย่างเงี้ย เป็น infinity ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะ นะคะ แต่ทีนี้การกลับมาของเขาอะครั้งเนี้ยนะคะ ก็ต้องรอ รอให้คุณและเขามีความพร้อมมากกว่านี้นะคะ แล้วโชคชะตาก็จะเหวี่ยงให้คุณกับเขาได้มาเจอกันอีกนะคะ แต่คุณต้องมีบุญวาสนาต่อกันนะนะคะ กองนี้ก็ประมาณนี้นะคะ คุณหรือเขาก็ได้มีพลังงานคนเกิดธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ แล้วก็ลัคนาราศีกันได้ เอ่อ โทษทีค่ะ ลัคนาราศีพฤษภค่ะ ลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีตุลนะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ Romantic feeling ค่ะ อุ้ย Soulmate นะคะ ถ้าคุณเป็นคู่กันยังไงมันก็ไม่แคล้วกันนะคะ แต่จะกลับมาก็ต้องกลับมาในวันที่พร้อมทั้งคู่ Passion นะคะ เพราะไม่งั้นกลับมาเดี๋ยวก็มีปัญหากันอีกนะคะ เขาก็ไม่ได้ความชัดเจนกับคุณอีก ก็ยังเจ้าชู้อีกอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ คนคนนี้ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปจีบใคร เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาหาเขา เพราะเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนดูดีอะค่ะ ตัวคุณเองก็เช่นกัน ตัวคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ The High Priestess เนี่ยค่ะ In the near future แล้วคุณก็เป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำด้วย มีเซนส์นะคะ มีสัมผัสที่หก มี มีลางสังหรณ์นะคะ อาจบางคนอาจจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า บางคนก็เป็นหมอดูได้นะคะ Get more information นะคะ แล้วก็ there's something better นะคะ forgiveness ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวคุณกับเขาก็ได้มีการวนเวียนกลับมาให้อภัยกันอีกนั่นแหละค่ะนะคะ ดูแล้วก็อาจจะรอกงล้อแห่งโชคชะตานะ ในอนาคตอันใกล้เนี้ยนะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆดูกันไปนะคะ คู่นี้ถ้าคุณเคลียร์พลังงานอะไรที่มันแย่ๆออกไปได้แล้วนั่นแหละค่ะ เมื่อเวลาที่เหมาะสมนะ โชคชะตาก็จะนำพาให้ได้มีโอกาสมาพูดมาคุยกันนะคะ มาดู inner message ค่ะ อดทนกับฉันได้ไหม ฉันต้องการความเข้าใจ ฉันไม่อยากทำให้คุณเสียใจ แต่ทำไปแล้วนะคะ เราไม่คู่ควรกัน คุณคือพ่อหรือแม่ของลูกในอนาคตของฉัน และ ฉันยังไม่พร้อมมีใคร ต้องปล่อยนะคะ เพราะไม่งั้นคุณไปดึงรั้งเขามา ถ้าเขายังไม่พร้อม เดี๋ยวเขาก็ต้องไปอีกอยู่ดีอะค่ะ ก็ทำให้คุณเสียใจอีกเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่สาม ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จนะคะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้กอล์ฟด้วย สวัสดีค่ะ